สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับช่องตี๋หนับชวนหิวนะครับวันนี้นะครับเรางานมาเที่ยวงานผลไม้เมืองร้อนราชมงคลตะวันออกจันทบุรีนะครับงานจะมีไปจนถึงวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับ ถ้าใครมีเวลานะครับก็ แนะนำเลยนะครับงานนี้ก็จะมี ทั้งเครื่องใช้เครื่อง อะไรครับ การเกษตรนะครับ หม้อถ้วยไหชามกะละมังนะครับแล้วก็ มีของกินเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็จะมีนักศึกษามีชาวสวนนะครับชาวไร่นะครับแถวนี้ก็จะมาเข้ามาชมต้นไม้นะครับมาดูผลไม้ดูต้นไม้แปลกๆนะครับก็แล้วก็มีของกินมีน้ำมีทุกอย่างนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะมาลองหาพืชพันธุ์แปลกๆนะครับก็มาได้นะครับงานจะมีจนถึงวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ ในงานนะครับก็จะมีอย่างเนี้ยตี๋หนับก็จะไปเดินกินนะครับเดินซื้อของตามร้านต่างๆตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ
ชิมกันก่อนเลยครับ เป็นกระบอกเสียงนะครับในหัวครับอ่ะ ถ่ายแล้วต้องชิมนะครับ เพราะว่าวันนี้ได้จะนำของดีมาฝากคนเมืองจันทร์
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ปลาดุกฟูผัดขิงสำหรับคนกินไม่เผ็ด ลองเลยครับ โปรตีนสูงไขมันต่ำนะครับ แล้วก็ท่านครับปลาสลิดไร้เงา เข้มข้นกระชายใบกระเพรา
อืม อ๋อแล้วครับ
เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง นรกปลาร้ากรอบฟูทรงเครื่อง อร่อยที่สุดในงานนะ วันนี้เรื่องจริงผ่านจอนะครับ สามารถชิมได้น้องๆครับ เป็นกระบอกเสียงชิมไม่อร่อยเดินออกนะครับ นะ น้ำพริกอร่อยกับทุเรียนนี่นะฮะมาฮะ นะ
ขอบคุณครับ
ครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะ
ก๋วยจั๊บเจ้านี้ก็ขายดีนะครับ นะครับถุงละ50 บาท พริกหยวกเครื่องทรงเครื่องไส้แตก นะครับมีขนมจีนด้วยนะครับ ถุงละ60 บาทครับ นะครับในงานก็จะมีขายพวกดอกไม้ต้นไม้นะครับ ก็ กับต้นผลต้นไม้นะครับพวกผลไม้ที่ เราไม่เคยรู้นะครับ
ลูกมันเหลืองอะมันก็ดูเหมือนสุกเยอะ แต่ลูกเขียวๆเยอะกว่าอีกครับดกกว่า แต่ต้นนี้ก็สวย ทรงสวยด้วย
อะไรครับส้มปี๊ด
ถ้า
ส้มปี๊ดเหรอครับ
จ้ะ จ้ะ ดูก่อนนะครับ
ขออนุญาตถ่าย
ถ่ายเลยครับถ่ายได้ครับ ยาวต้นที่ห่อไปก็ได้ครับ
อะไรนี่ทุเรียนเหรอ
อันนี้ว่าเป็นมะตูมแขก
มี
อันนี้เอาไป
อ๋อเอาข้างหน้า
ป้าไม่มีลูกใช่ครับ ต้นนั้นก็สวยครับเนี่ยเหลืองต้นเนี้ย ถ่ายได้นะครับเนี่ยถ่ายได้เลย
ส้มปี๊ดขายต้นเท่าไหร่ครับ
มะปี๊ดเนี่ยจริงๆไซส์เนี่ยขายอยู่700แต่ป้าขายเล็กเหลือแค่400
อ๋อ อ๋อ
400ทุกต้นเลยเลือกได้
ขายถูกจังเลย
ถ้าเป็นไซส์เล็กนี่200
อ่า
นะครับไซส์เล็กเหลือแค่นี้
เก็บได้เยอะ เก็บช่วย ซื้อการพูนะครับอบิว
ต้นอะไรดีคะ
กาแฟ
ดูก่อนจ้า <laughs> ดูก่อนดูก่อนไม้สวยๆเลยจ้ะ
ร้าน ร้านนี้มี ผลไม้แปลกๆเยอะนะครับ
จ้ะขี้เปก็มี
ขี้เปคืออะไรอ่ะ
ขี้เปที่ว่ากินแล้วตัวหอมอะค่ะที่เอิร์ธสดชื่นเขาออก ในรายการนะคะตัวนี้ตัวเดียวกัน เป็นไม้นอกที่กินแล้วตัวหอม
แล้วมันหอมจริงเปล่า
มาดูลูกค้าของ เนี่ยค่ะ
แล้วหอมจริงไหม
หอมครับกินแล้วตัวหอมมันเป็นต้นไม้ของพระมหากษัตริย์ที่ว่าเขาให้ถ้าสนมเขาเฝ้าก็จะให้กินลูกเนี้ย
เนี่ยนะครับก็ได้ ลิ้นจี่ค่อม อัมพวานะครับใบเหลียง การพลูนะครับ กาแฟอาราบิก้า มะพร้าวกะทินะครับ ก็ ร้านนี้นะครับขาย ชื่ออะไรอ่ะ ชายน้ำพันไม้ปราจีนบุรีนะครับ จำหน่ายกิ่งพันธุ์นะครับเบอร์โทรนะครับติดต่อได้นะครับเบอร์นี้เลยนะครับ
ต้นใหญ่ก็100ต้นเต็มสูง อันนี้ อันนั้นว่าเขา
นี่ครับวันนี้เรามาเดี๋ยวเอา ผลไม้มาแจกป้าเขานะครับ
อันนั้นแยกให้หนูของเขา โอ้ขอบคุณครับ <laughs> โอ้เก็บ ลองกองมาฝากขอบคุณมากครับ
ครับผม